อ่าก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ใน channel Li ลิเทียม นะครับ ก็วันนี้จะมีสาระนิดหน่อยนะครับ โอเค ผมจะมาแนะนำแอปที่ทำให้โทรศัพท์เราลื่นขึ้นหรืออ่าลดการใช้แรมนะครับ ให้มันแบบให้แอปนั้นมันใช้แรมน้อยลงหรือแบบทำให้โทรศัพท์เรามีจำนวนแรมเพิ่มขึ้นหรืออะไรประมาณนี้นะครับ โอเคก็คือแบบไม่ให้ไม่ให้ทำให้แอปตัวนั้นไม่แดกแรมนะครับ หรือตัวที่แดกแรมมากๆก็หยุดมันไปซะเลยนะครับ แต่ตรงไอแอปที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะ ก็สำหรับแอปนี้มันก็สามารถทำทำแบบอ่าเหมือนถอนการติดตั้งไปแต่มันยังอยู่ในแอปเอ้ยยังอยู่ในโทรศัพท์เรานะครับ โอเค แบบคล้ายๆบังคับให้มันหยุดอ่ะอ่าแล้วก็เรากลับมาเปิดมันใช้งานแล้วมันได้ด้วยนะฮะโอเค แล้วก็เอ่ออืมเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนอ่าจำได้แล้ว ก็แอปที่มันไม่สามารถถอนการติดตั้งได้หรือแบบย้ายไปที่การ์ดได้อะไรประมาณนี้ก็แอปนี้สามารถทำได้นะครับ แต่ว่ามันต้องรูทก่อนนะครับ ในแอปนี้ถึงจะใช้งานได้นะครับ โอเคสำหรับใครที่รูทไม่เป็นหรือว่ายังไม่รู้วิธีรูทอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมอาจจะได้มาแนะนำการรูททีหลังนะครับ หรือในคลิปหน้านะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปดู เดี๋ยวผมไปยกตัวอย่างแอปที่มันย้ายไม่ได้หรือนะครับ โอเค อ่า จัดการโปรแกรม อ่า ปาบเข้าไป อ่า เห็นไหมครับ ตรงที่ ตรงคำว่าย้ายไปที่โทรศัพท์นะ เห็นไหม เนี่ย ตรงนี้นะครับ มันจะกดยังไงก็ไม่ไปนะครับ เพราะว่ามันปุ่มมันไม่ให้เรากดไปได้นะครับ โอเค ก็สามารถย้ายได้นะครับ โอเค ก็เข้าไปที่แอปนะครับ อ่า เออ ลืมบอก ชื่อแอป Link to เอส ดี นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะได้ ผมอาจจะได้แปะลิงก์ไว้ให้ก็ได้ครับ ใต้คลิปนะครับ <coughs> โอเค ขอโทษนะครับ ขออภัยกันด้วย พอดีคอไม่ค่อยดีประมาณนั้น เกี่ยวอะไรประประมาณนั้น โอเค ผมจะหยุด ผม อ่า มัน ผมจะเรียกว่าแช่แข็งแล้วนะครับ โอเค อ่า โคมนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้โคม ผม ผมใช้แค่ ยู ซี Browser นะครับ เพราะว่าโคมผมมันไม่ได้อัปเกรดนะครับ อ่า มัน แต่ถ้าอัปเกรดมาโคตรแดกแรมอ่ะบอกเลย แบบโคตรอืดอ่ะ ช้าสำหรับเครื่องผมนะ เพราะเครื่องผมมันกากมากเลยอ่ะ แรมนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ Facebook ก็ใช้ Facebook ไม่ต้องมี Messenger Facebook Lite ที่ผมเอาให้ดูเมื่อกี้นะครับ อ่า จะได้แบบทำให้โทรศัพท์ลื่นขึ้นนะ จะได้ไม่อืดแบบกว่าจะเข้านั่นได้ นู่นนี่ได้ โอ้โห แอปเด้งประมาณนั้นนะครับ อ่า ก็ ขั้นตอนนะครับ ก็เราถ้าเราจะแช่แข็งก็ เห็นสามจุด หัวมุม เอ้ย สามจุด ด้านบนขวานะครับ อ่า ด้านซ้าย ด้าน ด้านขวาสุดเลยนะ โอเค กดเข้าไป แล้วก็มีคำว่าแช่แข็งนะ ก็ป้าบเลยครับ อ่า มันจะทำการแยกแช่แข็งให้เรานะครับ โดยคล้ายๆปิด ปิดให้บังคับให้มันปิดใช้งานนะ แต่ก็ยังติดตั้งอยู่นะครับ โอเค ถ้าเราอยากจะกลับมาใช้งานก็สามปุ่ม เอ้ย สามจุดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดละลายนะครับ โอเค อ่า รอสักครู่นะครับ อ่า นี่ครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ถ้าใครอยากถอนการติดตั้งแอปที่มัน ไม่ให้ถอนนะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหมคำว่าถอนการติดตั้งเนี่ย อ่า ก็แค่นี้นะครับ แล้วก็ผมจะมาบอกวิธีย้ายนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปที่ Facebook Lite อ่า ถ้าผมสำเนียงไม่ได้หรือ มันอ่านไม่ถูกก็ขออภัยกันด้วยเพราะผมไม่ค่อย เก่งนะครับ อ่า อ่านเดาๆไปงั้นนะครับ อ่า นี่ครับ เลื่อนลงมาสุดๆเลย เห็นไหมครับ คำว่าอย่า คำว่าย้ายไปที่ เอส ดี card นะครับ เห็นไหม อ่า ก็เราก็แค่กดไปนะครับ กดไปเลย กดไปแล้วก็มันจะมาอะไรก็ไม่รู้ครับ ก็ คำเตือนเลิกค่าที่กำหนด ก็ประมาณก็อ่านอ่านเอานะครับ ก็แล้วก็ถ้าใครแบบอยากย้ายก็กดตกลงเลยครับ มันก็มันก็จะทำการย้ายให้นะครับ อ่า รอสักครู่นะครับผม อืม <coughs> อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว นานจริงวะ อืม นาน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  นานเหลือเกิน เปิดเพลงดีไหมเนี่ย ไม่ดีกว่านะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคยแบบออกจากโปร ออกจากโปรแกรมตอนที่มัน อ่า เรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีโฆษณาขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะมันเป็นแอปฟรีใน Play Store นะครับ โอเค แล้วก็กดตกลงไปได้นะครับ นี่ครับ เราก็ทำการเรียบร้อยแล้วเนี่ย เห็นไหม โอเค ดูดูดูมันกิน อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ก็ถ้าใครถูกใจก็ติดตามผมไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ถ้าใครแบบ ถูกใจจริงๆ อ่า จะเป็นการดีมากเลยนะครับ เพราะทำให้ผมมีกำลังใจในการทำ channel เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย